โอ้เจ็บคอทุกคน กำไรของที่วันนี้ 21,000แล้วนะคะทุกคนครึ่งวันครึ่งวันกำไร 21,000อันนี้เป็นกำไรล้วนๆเลยนะคะ เราเป็นนายหน้าออนไลน์คือไม่ต้องสต็อกสินค้าเขาสอนทุกอย่างฟรีหมดคนจะพาถอนเงินจากแอปนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดไปที่ไปดูเงินในบัญชีธนาคารก่อนนะคะทุกคน อยู่ในบัญชีธนาคารของทิพย์ก็คือ 211,000 กับอีก 500 นะยังเงินเข้าวันนี้ไม่มี เดี๋ยวเราจะมาถอนเงินจากแอป เขาบอกว่าถอนเงินจากแอปเนี้ยถอนปุ๊บเงินเข้าบัญชีเลยทุกคนคือกำไรจากการเป็นนายหน้าออนไลน์นะคะทุกคนเขาสอนทำทั้งหมดเลย กดถอนเลยค่ะทุกคน99มาดูกันว่าถอนปุ๊บเข้าบัญชีเลยไหม อันนี้คือภาษีที่จะต้องนำส่งรัฐบาลนะคะเขาทำแบบถูกกฎหมาย 100%ภาษีที่จะต้องนำส่งรัฐบาลแล้วเงินที่จะเข้าบัญชีอยู่ที่ 95,900 อีก64ค่ะ กดถอนเลยสลิปมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้คือเวลาเราถอนเงินจะมีสลิปแบบนี้มาให้ด้วยนะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วทุกคน เข้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขึ้นมาจ่ายแล้วเรามาเช็คดูค่ะ เรามาเช็คดูในบัญชีธนาคาร อันนี้ยังไม่มีนะ ยังไม่มีนะ มา refresh ดูพร้อมกันทุกคน เข้าเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเสียงแตกเสียงแหบหมดแล้วจ้า ใครที่ยังไม่โหลดแอปนี้มาโหลดมาเลยนะคะ เป็นนายหน้าออนไลน์คือเราไม่ต้องสต็อก ไม่มีความเสี่ยงใครที่เป็นหนี้เป็นสินเขาจะสอนวิธีการปลดที่หนี้ให้กับเราด้วย ใครยังไม่โหลดแอปนี้มาไปโหลดมาด่วนเลยจ้า